สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะเจอกันทุกสิ้นเดือน แต่เดือนนี้ช้าไปหน่อยพอดีติดธุระนะคะ ยังไงก็กดติดตามกันเอาไว้แล้วกันค่ะ การดูดวงนั้นเป็นการอ่านการจรของดวงดาวในแต่ละเดือน ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้ตรงบางคน บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะแต่ละคนนะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก แต่ถ้า สิ่งที่เตือนเกิดขึ้นเนี่ยขอให้ตั้งสติตั้งรับ ทุกคนนะแก้ไขปัญหานั้นได้ ขอแนะนำให้นำหลักธรรมะเนี่ยเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นมรรคมีองค์8หลักพรหมวิหาร4หลักอิทธิบาท4หลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลายความทุกข์ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในเดือน มิถุนายนนะชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยก็จะมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีพฤษภแล้วก็ ดาวมฤตยูก็ ที่ราศีพฤษภเหมือนกัน วันนี้วันที่2เนี่ยดาวพุธเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภเหมือนกัน ทำให้ในช่วง15วันเนี้ย จะมีอุปสรรค การเดินทางก็ติดขัดบ้าง การสื่อสารก็ติดขัด แต่ คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ดี คือสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียก ซื้อขายบ้านรถที่ดินอะไรเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของเอกสาร การเจรจาต่างๆ เงื่อนไขข้อตกลงสัญญาต่างๆ ดูให้ละเอียด จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดทาง เอกสารต่างๆนะคะ ต้องดูให้ดีๆแล้วกัน ข้อตกลงเงื่อนไข ราคา อันนี้ก็แต่ละเคสนะคะ แล้วพอวันที่ 15 มิถุนายนเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายไปที่ราศีมิถุน แล้วก็วันที่ 18 ดาวพุธก็ย้ายไปที่ราศีมิถุนเหมือนกัน ช่วงเนี้ย ที่ดาวย้ายไปเนี่ย หนึ่งคือคุณต้องดูแลสุขภาพของคุณแม่คุณหรือญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของสายตาความดันเนี่ย แต่ก็ไม่ว่า หนักหนานิดอะไรอาจจะเกิดความดันขึ้นนิดหน่อย หรือสายตาอาจจะเป็นการพร่ามัวหรือว่า อาจก็เรียกปวดตาก็ได้หรือเนี้ย แล้วบางคนเนี่ยอาจจะ บางเคสนะคะ อาจจะพาแฟนมาอยู่ที่บ้านก็ได้ ทีนี้มาดูเรื่องของ ดาวอังคารกับดาวศุกร์มั่งที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยมองว่าช่วงนั้นน่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางกับ ลูกหลานเนี่ยบ่อยขึ้น แต่การเดินทางของคุณก็สบายมีคนดูแลอย่างดี อาจจะการเนี่ยพาลูกหลานไปสอบไปแข่งขันอะไรก็ได้ แล้วถ้าลูกหลานใครมีการสอบการแข่งขันเกิดขึ้นเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกัน และบางคนเนี่ย มีเกณฑ์เสี่ยงโชคจาก ต่างถิ่นต่างแดนได้นะ ต้องบอกก่อน เป็นบางเคสนะคะ ทีนี้ก็ดูที่ ดาวเกตอยู่ที่ราศีสิงห์ตรงเนี้ย ให้ระวังเรื่องของลมเพลมพัด ให้ระวังเรื่องของไฟ น้ำร้อนลวก ต้องระวังนะคะ ทีนี้มาเรื่องของการงานบ้าง การงานเนี่ยดาวการงานของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยเป็นระยะเวลา1ปีเป็นตำแหน่งราชาโชค ก็หมายความว่าการงานของคุณเนี่ยสามารถสร้างเงินให้คุณได้ทั้งปีเลยต้องบอกเงี้ย หรือตัวคุณเองเนี่ยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยก็สามารถ สร้างเงินให้คุณได้อย่างเช่น อาจจะมีใครเข้ามาจ้างคุณไปเป็นวิทยากรไปเป็นติวเตอร์ก็ได้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ และสำหรับ ใครที่อยากจะทำธุรกิจของตัวเองอะนะแนะนำให้ไปดูดวงเถอะค่ะคุณจะเห็นว่าดวงคุณทำธุรกิจได้ไหมถ้าทำได้ก็ทำ แล้วก็ จะทำธุรกิจอะไรเนี่ยในนั้นนะดวงดาวก็บอกว่าดวงดาวไหนเด่นดีคุณก็ทำธุรกิจตามนั้นได้ และสำหรับ ใครที่ ดูแล้วไม่สามารถทำธุรกิจเองได้เนี่ย ก็ให้นำเงินที่เก็บมาไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ถึงจะได้เงินน้อยก็จริงแต่ว่าเงินก็ยังอยู่คุณเป็นก้อนแต่ไม่แนะนำให้เอาไปออกดอกเบี้ยเงินกู้นะคะไม่คุ้มกัน ทีนี้เราก็ดูเรื่องของการเงินบ้างการเงินก็คือมีรายจ่ายปกติอยู่แล้วอ่ะของแต่ละคน แต่ทีนี้อาจจะมีพิเศษหน่อยว่าบางคนอาจจะต้องพาลูกไปเรียนพิเศษเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้ ก็แล้วแต่นะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ก็มองว่าสำหรับคนที่มีรายได้ทางเดียวเนี่ยก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายดีๆนะคะจะได้พอใช้ทั้งเดือน ทีนี้มาเรื่องของความรักบ้างความรักก็สำหรับ คือ คนที่มีคู่เนี่ยต้องระวังเรื่องของการหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะ พยายามที่ถ้ามีคือนะบางเคสนะถ้ามีนะ ก็พยายามที่จะคุยกันด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ทุกอย่างเนี่ยจะคลี่คลายไปในทางที่ได้ แล้วสำหรับคนที่ ไม่มีคู่เนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคุณ คุยนั่นแหละ ก็คือถ้าคุณไม่ได้รีบร้อนที่จะเลือกคู่ชีวิตนะคุณก็คุยไปก่อนแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่คุณตัดสินใจที่จะเลือกคู่ชีวิตแล้วก็คุณต้องรู้ด้วยว่าครอบครัวคุณครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะแต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดของอยู่แล้ว นิสัยของคนสองคนไปด้วยกันได้เปล่าไลฟ์สไตล์อีกของคนสองคนไปด้วยกันได้เปล่า อันนี้ต้องไปดูกันเองนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียก น้าบอกได้ว่าเป็นอย่างนี้ คุณก็ต้องไป เช็คกันเองตรวจสอบกันเองและสำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ย ต้องระวังนะคะตามข่าวก็มีเยอะแยะเลย ทั้งหญิงทั้งชายแหละคือให้ระวังกัน สำหรับคนที่ ความรักผิดหวังมาตลอดเนี่ย น้ำมองว่าไปดูดวงสักนิดเถอะค่ะ คุณจะเห็นว่าดวงความรักคุณดีหรือเปล่า ถ้ามีความรักแล้วดีเนี่ย มีไปเถอะไม่ว่ากัน แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีเนี่ย ไปโฟกัสเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ดูแลพ่อแม่เถอะค่ะ คุณจะมีความสุขมาก และอย่างหนึ่งคุณทำงานหาเงินมาได้เนี่ย คุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหน ก็ไปเที่ยวคุณได้ ไม่ต้องมีใครไปตามหึงหวงคุณด้วย และอย่างหนึ่ง คุณไม่ต้องไปเปย์ให้กับใครอ่ะ อันนี้น้ามองว่าน่าจะมีความสุขมากกว่านะครับ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพบ้าง เรื่องสุขภาพนี่ให้ระวังเรื่องของสายตา ความดัน คอ หลอดลม โควิด ก้นกบ น่อง หน้าแข้ง อันนี้ก็คือ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะมีการ ตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหมคะ ลองสังเกตว่าน้ำตาลไขมันเราอะเยอะไหม ถ้าน้ำตาลไขมันเราสูงเนี่ย ถึงเวลาต้องออกกำลังกายแล้วค่ะ เพราะว่า2อย่างนี้จะเป็นสาเหตุของหลายโรคเลย แล้วการออกกำลังกายที่ดูว่ามีอุบัติเหตุน้อยที่สุดคือการเดิน น้าก็แนะนำว่าให้เดินสักประมาณวันละ5กิโลสัก6เดือนน่ะ คิดเลยว่าน้ำตาลกับไขมันต้องลง อันนี้ต้องทดลองดูกันนะคะ ถ้าปรากฏว่าลงเนี่ยก็ ใช้เป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เลย เพราะว่าอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุกัน สำหรับคนมีลูกหลานเนี่ยก็ไม่ต้องห่วง แต่สำหรับคนโสดเนี่ย ต้องทำร่างกายแข็งแรงเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะได้คล่องตัวขึ้น ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่การเตือนเรื่องการไปดูหมอเนี่ย น่าจะบอกว่า ถ้ามีคนไปดูหมอแล้วเขาทักคุณว่าคุณ มีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ คนที่ถูกทักเนี่ยเกิดความไม่สบายใจแน่ๆเลย ถ้าเกิดความไม่สบายใจนะแนะนำว่าให้ไปวัดไปทำบุญ หรือไปไหว้พ่อแม่คุณหรือคนที่คุณเลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะไปไหว้ไปขอพรเขาไปล้างเท้า แล้วก็นำน้ำล้างเท้ามาอาบ แล้วก็หรือจะไปผ้าถุงแม่คุณอะมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าก็ได้ และสิ่งที่ใกล้ตัวคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ แต่อันเนี้ยการสวดมนต์การนั่งสมาธิเนี่ยต้องทำสะสมกันไปเรื่อยๆ แล้ว ตัวคุณเนี่ยจะรู้ว่าช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้าง อันนี้ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองตรงจุดเนี้ยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลืม น้าก็ลืมไปว่าคุณน่ะใน ช่วงระยะเวลา2ปีครึ่งอ่ะคุณยังมีดาวเสาร์อ่ะ อยู่ที่เรือนเนี่ย ลาภะ เขาเรียกว่าลาภวินาศใน2ปีครึ่งเนี่ยคุณเองก็จะเกิดโชคลาภจากความเสียหายได้นะ จากความเสียหายก็หมายความว่า คุณอาจจะแบบที่บอกอาจจะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้รถคนอื่นมาชนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หรือขับรถไป อันนี้คือยกตัวอย่างว่าขับรถไปแล้วมีของหล่นใส่มาใส่แบบเขามีการก่อสร้างหล่นมาใส่รถคุณอย่างนี้ ที่เขาเรียกว่าเกิดจากความเสียหายบางคนก็มีลาภอย่างไม่คาดคิด บางเคสก็ได้โชคลาภมาแบบลับๆไม่สามารถเปิดเผยได้ว่า โชคลาภที่คุณได้เนี่ยได้มาจากยังไง อันนี้ก็บอกแล้วในรอบ2ปีครึ่งนะคะ ทีนี้ก็สุดท้ายเลยนะมองว่าการเดินทางชีวิตเด็กคือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนน่ะรอด และอย่างว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาหาตัวคุณเนี่ยมันเป็นแบบทดสอบอย่างดี เพื่อเป็นการพัฒนาตัวคุณนะ ให้ขึ้น ไปอีกระดับหนึ่ง ให้ หมายก็ อีกระดับหนึ่งก็คือชีวิตคุณนะก็แกร่งขึ้น อันนี้คุณ ถ้าคุณผ่านกันได้นะคุณเก่งต้องบอกงี้ ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามเวลาที่คุณสะดวกจะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกันขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะขอบคุณค่ะ